สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสุ่มเกม Steam กันอีกแล้วนะครับผม เป็น key นะครับ key ละ10 บาท มีอยู่2แพ็คนะครับวันนี้ แพ็คเป็นล็อตประจำวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ มาแพ็คแรกมี Monster Hunter Resident Evil 3 Mortal Kombat อันนี้เป็นเกมโจรสลัดนะครับ Dark Souls 3 อันนี้ก็ประมาณ Harvest Moon นะมั้ง แล้วก็ Dead by Daylight แล้วก็มี PUBG แพ็คที่2ก็มี Minecraft ก็มี Minecraft ID แท้ Green Hell มี GTA แล้วก็มี PUBG เหมือนเดิม มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวก็มีแจกคีย์ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผม มา โอเค เราเปิดกล่องละ5แพ็คนะครับ เอาแพ็คแรกก่อน เกมที่1เกมที่1เกมอะไร โอ้เกมนี้อีกแล้ว เกมไร้สาระอีกแล้วครับ อันนี้ผมลองเปิดมาก่อนแล้ว5กล่องนะครับ ก่อนมาอัด ก็คือได้แต่เกม ติงต้องเหมือนกัน อันนี้ภาค4อันนี้ภาค1มากล่องที่2แพ็คที่1โอเค เหมือนเดิม น่าจะเกมไร้สาระเหมือนเดิม ไม่ขึ้นช่างมัน ไปแพ็คที่3ได้ภาค2เครียดเลย มา กล่องที่4กล่องที่4เกมอะไร เอ๊ะ Steam เป็นอะไรหรือเปล่า อ้าวเหมือน Steam จะมีปัญหา โอเค โอ้ เกมดีไหมเนี่ย เอ๊ะ Steam เป็นอะไรช้ามากเลย โอเค เกมน่าเล่นอยู่นะครับ เกมปี 2003 เดี๋ยวคีย์นี้ก็เอาไปแจกเหมือนกัน 4แล้ว มากล่องที่5โอ้โอ กล่องที่5เจ๊งนะครับ แพ็คแรก ชุดแรกเจ๊ง 5 กล่อง ไม่มีอะไรดีเลย มา แพ็คที่2 กล่องที่6โอเค เจ๊งอีกแล้วครับท่าน แพ็คที่2 กล่องที่7เจ๊งอีกแล้วครับ แพ็คที่2 กล่องที่8เจ๊งอีกแล้วครับผม โอ้ย เกลืออีกแล้ว เหลือ2กล่องสุดท้าย มา แบ่ง มากล่องสุดท้าย โอ้ย ปิ๊งปอง เจ๊งเหมือนเดิมครับผม เกมอะไรเนี่ย สรุปวันนี้ เปิดไป15กล่องครับผม เจ๊งยับครับผม เดี๋ยวคีย์ทั้งหมดนี้ก็จะเอาไปแจกนะครับ รอดูใน description ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย